ผู้จัดการเอส กันตพงศ์โพสต์ล่าสุดอ่านแล้วมีน้ำตาไหลเหมือนกันค่ะ ยังคงส่งกำลังใจให้กับหนุ่มเอสกันแบบรัวๆนะคะ หลังจากที่ในช่วงนั้นอยู่ๆก็วูบแล้วก็เป็นลมไป ปัจจุบันนี้นะคะ เจ้าตัวเองอาการก็ยังคงน่าเป็นห่วงแล้วค่ะ ล่าสุดผู้จัดการก็โพสต์ผ่าน Instagram นะคะ ไม่ได้คุยกันหลายวันแล้วนะ รู้ไหมว่ามีคนคิดถึง พี่ก็คิดถึงเมื่อไรจะตอบแชทพี่สักที ถามอะไรไปก็ไม่ตอบ ตอบพี่สักทีนะ พี่รอนานแล้วท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ ส่งกำลังใจกันอย่างมากมาย ทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยค่ะ